ซีรีส์ลูกผู้ชายดีมาก
ครับผม
เออเป็นไงบ้างครับผม
ดีใจครับดีใจแทนทีมงาน
เออ
ดีใจแทนตั้งแต่คนเขียนบทเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราตั้งใจทำละครแนวใหม่ แนวแนวที่ให้กำลังใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจกับสังคมอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจว่าคนดูจะเปิดโอกาสให้เราหรือเปล่าตอนที่เราทำงาน แต่เราเราทุ่มเทกันเต็มที่ แล้วก็ดีใจที่พอออกมาแล้วคนดูชอบคนดูสนุกไปกับมัน แล้วก็ได้ความรู้
ต่างๆด้วยเป็นนักเลงหัวไม้ด้วยเป็นไงบ้างเรื่องนี้แบบ
ใช่ครับ ครับ ผมเหนื่อยมากครับก็ก็ก็อ่วมครับ
เรียกว่า
พี่ชูพี่นัทผู้กำกับเองก็ส่งไปเรียนคิวบูก่อนครับ เพราะว่าเรานอกจากการแสดงไม่ได้เลยคิวบูเราก็ไม่ได้เลยเหมือนกันครับผมใช่
สำหรับตัวอินคิดว่ายากไหมสำหรับ
เอ่อคือบูก็ยากในระดับหนึ่งครับ แต่ที่ยากกว่าคือในขณะที่มันเป็นซีนบูมันเป็นซีนอารมณ์ร่วมด้วย เพราะฉะนั้นในขณะที่เราจำคิวบูเองเราก็ต้องโฮอารมณ์ของนักแสดงไว้ให้ได้มันเลยเป็นเรื่องยากนะฮะ
มันแอบกดดันไหมสำหรับละครเรื่องนี้ทั้งบู๊ทั้งดราม่าเองหลายๆอารมณ์เลยในเรื่องเดียวกัน
ก็ก็มีกดดันบ้างครับเอ่อผมผมทำงานเราตั้งใจเต็มที่อยู่แล้ว เราเป็นนักแสดงใหม่เราเราอยากให้ผลงานที่ออกไปเรื่องแรกเนี่ยอย่างน้อยคนดูเขาก็เขาก็ได้สนุกไปกับมันเขาก็ไม่ได้ดูแล้วเอ้ยทำไมคนนี้เล่นแข็งจังวะเล่นแล้วไม่สนุกเงี้ยครับผมก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ
ตัวอินหายเหนื่อยไหมครับกับกับ feedback ที่มันดีมากพอสมควร
หาหายยอมรับว่าหายครับผมผมทำงาน
เออ
ผมเหนื่อยมากทุกๆคนเหนื่อยมากครับพอทุกคนเห็น
อืม
feedback อย่างนี้ก็ก็ดีใจจริงๆครับ
เป็นเรื่องแรกที่ถือว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือให้แฟนๆได้เห็นเลย
ใช่ครับ แต่ก็ก็ยังใหม่ครับ ยังหลายจุดที่ยังเล่นแข็งอยู่เลยครับ
เออ
ก็ต้องปรับปรุงไปครับ
อ่ะต่อกันอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องพ่อเพิ่ม
พ่อเพิ่มฮะ <laughs> ครับผม
<laughs> เออบทบาทมันแบบต่างกันพอสมควรเลยอิน
ก็ ก็โชคดีครับได้ผู้จัดคนเดิมพี่ชูพี่ก้องครับผม แล้วก็ได้ทีมงานเดิมครับ ก็เป็นการพลิก character เราไปเล่นพีเรียดเรื่องนี้พี่ชูอยากได้ได้พ่อเพิ่มเป็นเหมือนผู้ชายไทยในสมัยนู้นที่เขายังรำเป็นอยู่เขายังร้อยมาลัยเป็นอยู่เขายังมีความเรียบร้อยเหมือนเหมือนผู้ชายสมัยนู้นอยู่ครับผมก็ ก็เป็นความยากอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็ต้องลดความห่ามของตัวจริงลงมาบ้าง แล้วพยายามพูดช้าพูดให้มันชัด แล้วก็เรื่องกริยามารยาทไทยก็แอบไปเรียนมันนิดหน่อยเหมือนกันครับ
ตอนนี้เวลาออกไปไหนมาไหนเป็นแฟนคลับเรียกพ่อเพิ่มหรือว่าเรียก เพชรบ้างครับ
ภูผา
เอาหวา
ก็ ก็ก็
<laughs> เรียกหวาว่ากกัน
มีทั้งคู่เลยครับสวนส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นน้องๆหน่อยก็จะจะจำจากภูผา แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบว่าโตๆหน่อยก็จะจำเป็นพ่อเพิ่มเงี้ยครับผม
ตัวเราเองเราชอบบทไหนมากกว่ากันระหว่าง
อ๋อผมผมผมชอบทุกบทที่ผมได้เล่นเลยครับ ผมว่ายิ่งเราได้เล่นหลายบทมันยิ่งได้รู้จักมุมมองของคนมากขึ้น รู้จักความคิดของคนมากขึ้นเงี้ยครับจริงๆเรื่องต่อไปผมก็ยังอยากลองพลิกอีกบทหนึ่งอยู่ถึงมันจะยากหน่อยแต่ว่ามันจะได้พัฒนาฝีมือเราไปด้วยฮะ
อย่างบทพ่อเพิ่มเองตัวตัวละครมันค่อนข้างที่จะหวานดูหน่อมแนมมากพอสมควรนี้
ใช่ แสดงว่ายังไม่เห็นพ่อเพิ่มจีบสาว ยังไม่ได้ดูอ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ดูตัวเราเองเรากลัวมันจะตอกย้ำตอกตอกย้ำกับกระแสก่อนหน้านี้ที่แบบว่ามีข่าวมาว่าเราไม่แมนนู่นนี่นั่นไหมครับ
ครับ อืม ก็ไม่นะครับคืออันดับแรกเรารู้จักตัวเองก่อนอยู่แล้ว ผมรู้ตัวเองอยู่แล้ว ตัวพ่อเพิ่มเองเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกมันไม่ใช่ผู้ชายหวานหรือหน่อมแนมมันเป็นผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษในสมัยนั้นมากกว่า แล้วถ้าได้เห็นพ่อเพิ่มจีบแม่กลิ่นจริงๆแล้วพ่อเพิ่มมันก็มีเสน่ห์ความเจ้าชู้เหมือนกันแค่ว่าอาจจะเป็นความเจ้าชู้ที่เรียบร้อยอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นบทบาทของพ่อเพิ่มมาสยบข่าวไปเลยใช่ไหม
แน่นอนครับ
เอาฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับผมสำหรับสองเรื่อง
ก็สองเรื่องครับผมภูผาอีกสอง อี พี จะจบแล้วครับที่ผ่านมาใครบอกว่าโอ้ยกินใจ ร้องไห้อบอุ่นผมมั่นใจว่าอีกสอง อี พี เนี่ยขยี้ใจยังไงก็ต้องดูแล้วก็ติดตามให้ได้ครับส่วนพ่อเพิ่มครับผมก็ก็ฝากตัวละครน้องเล็กแล้วกันนะครับเป็นเป็นละครที่เราตั้งใจทำขึ้นมาให้คนดูได้อมยิ้มก่อนนอนได้มีความสนุกเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็ก็ขอให้ดูแล้วก็สนุกไปกับมันครับผม
อย่างตัวอินเองปีนี้ยังมีหลายเรื่องในจอออนอีกไหมครับ
มีมีมีอีกเรื่องนึงเพิ่ง fitting ไปครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะฉายเมื่อไหร่เหมือนกันครับ
รอดูติดตามผลงานกันต่อไปเนอะ
ครับผม